ใครอยากเป็นเศรษฐีใช่นะสิใช่นะสิ มาเริ่มต้นเป็นเศรษฐีตั้งแต่วันนี้ที่ Money Class ที่แรกและครั้งแรก กับห้องเรียนการเงินที่ทำให้น้องๆ มีนิสัยเศรษฐีได้ในแบบของตัวเอง พบกับ Pathway to Money Freedom ที่จะนำพาน้องๆ ไปสู่นิสัยเศรษฐี เริ่มต้นที่ตั้งเป้าหมายและวางแผนให้เหมาะกับน้องแต่ละคน ไปกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงิน เริ่มสร้างนิสัยเศรษฐีไปกับคอร์สเรียนการเงินสั้นๆ ฉบับ Teen Edition กับความรู้เรื่องเงินที่ไม่มีสอนในห้องเรียน ตั้งแต่การวางแผนการเงินจนถึงทำยังไงให้เงินงอกเงย ให้น้องๆยืนหนึ่งในแบบที่อยากเป็นได้ตลอดชีวิต ทุกการเรียนรู้ต้องควบคู่ไปกับความสนุก Money Workshop ได้ทั้ง play ได้ทั้งพอร์ต บอร์ดเกมที่จะทำให้น้องๆ ได้ลงมือปฏิบัติจริง กับกติกาในเกมที่ไม่ได้ต่างอะไรกับกติกาในชีวิตจริง แถมได้ certificate ไว้เก็บพอร์ตอีกด้วย การันตีความเจ๋งของน้องๆ ด้วยสนามสอบการเงิน พร้อมรับใบ cert ที่รับรองโดยโค้ชการเงินเบอร์หนึ่งของประเทศ เพิ่มโอกาสสอบติดก่อนใคร ใน ที แคส รอบ portfolio สุดท้าย เพราะการเรียนรู้การเงินไม่มีที่สิ้นสุด น้องๆ จะได้มี community ที่รวบรวมเด็ก money ไว้มากที่สุด พร้อมแลกเปลี่ยนความรู้ แชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าน้องๆ จะเป็นใคร มีนิสัยแบบไหน เพียงน้องมี Pathway to Money Freedom ก็สามารถเป็นเศรษฐีได้ในแบบที่น้องต้องการ เริ่มต้นเป็นเศรษฐีได้ตั้งแต่ตอนนี้ที่ Money Class เรื่องเงินไม่ต้องรอให้โต